วันนี้นะคะนักดนตรีแห่งวงดุริยางค์ราชนาวียังคงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการแสดงในครั้งใหม่ค่ะซึ่งจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการแสดงที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะแต่การรับบริจาคเพื่อมอบเงินทั้งหมดโดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายของสภากาชาดไทยยังคงมีขึ้นแบบนี้นะคะในทุกๆปีค่ะ
ก็อยากที่จะให้ทางพี่น้องประชาชน ที่สามารถจะช่วยกันบริจาคนะครับไม่ เป็นเงินไม่มากก็น้อยนะครับอยากจะให้มาร่วมทำบุญ กับกองทัพเรือแล้วก็ช่วยกาชาดนะครับ
เป็นปีที่ หกสิบ และก็เป็นการจัดการชาติคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ที่กองทัพเรือยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยสภากาชาดไทย สภากาชาดไทยมีภารกิจที่เพิ่มมากขึ้นมากเหลือเกิน โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นแล้วทางกองทัพเรือยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือสภากาชาดไทยต่อไปครับ
คนไทยเราหัวใจเดียวกันแพนขอเชิญชวนทุกท่านค่ะมาแสดงพลังของหัวใจนะคะที่เรามีร่วมกันด้วยการบริจาคเงินมาร่วมสร้างกุศลด้วยกันนะคะโดยกองทัพเรือเพื่อสภากาชาดไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาวาเอกนฤทธิ์พิชิตโลธร รองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
สวัสดีค่ะ นางสาวนภัสกร ทิพโส ประจำแผนกประชาสัมพันธ์ กองประชาสัมพันธ์ สำนักจิตวิทยา กรมกิจการพลเรือนทหารเรือค่ะ
ค่ะและดิฉันนาวาตรีหญิงจิรัชยาศรีอรุณประจำแผนกผลิตสื่อและสารคดีกองประชาสัมพันธ์สำนักจิตวิทยากรมกิจการพลเรือนทหารเรือค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวนะคะรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ครับก็วันนี้เราก็ได้มี พิธีกรเพิ่มอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือน้องปูมนะครับ จะมาร่วมเป็นพิธีกรในรายการทหารเรือเล่าข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอเชิญเข้าสู่ในช่วงของทหารเรือเล่าข่าวได้เลยครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะในส่วนของกองทัพเรือจัดกิจกรรมกองทัพเรือเพื่อประชาชนร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ถวายเป็นพระราชกุศลจัดตั้งครัวสนามเคลื่อนที่แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนค่ะ
ค่ะ ส่วนในข่าวที่สองนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานชุดอุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ ชุด พี เอ พี อาร์ จำนวน หก เครื่อง ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า กรมแพทย์ทหารเรือค่ะ
ครับในส่วนช่วงข่าวที่สามนะครับกรมกิจการพลเรือนทหารเรือจัดกำลังพลและจิตอาสาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ถนนอิสรภาพครับ
และสุดท้ายค่ะในส่วนของโรงเรียนนายเรือเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันขอเชิญทุกท่านรับชมค่ะ
ครับรับชมได้เลยครับ
กองทัพเรือจัดกิจกรรมกองทัพเรือเพื่อประชาชนร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ถวายเป็นพระราชกุศล ตั้งครัวสนามเคลื่อนที่แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชน เนื่องในโอกาสมหามงคลในห้วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพเรือจึงได้กำหนดจัดกิจกรรม กองทัพเรือเพื่อประชาชนร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในค่าครองชีพจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกองทัพเรือจัดรถครัวสนาม จัดทำอาหารกล่องและน้ำดื่มวันละ หกร้อยเก้าสิบ ชุด สมาคมภริยาทหารเรือพร้อมหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน สนับสนุนสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนำไปมอบให้ประชาชน ในทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยกำหนดให้การช่วยเหลือประชาชนในชุมชนต่างๆ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับหน่วยงานของกองทัพเรือในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทั้งนี้สมาคมภริยาทหารเรือได้ร่วมจัดรถปันสุข แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งจะดำเนินการหมุนเวียนไปตามพื้นที่ต่างๆ และมีหน่วยงานรับผิดชอบในแต่ละพื้นที่ดังนี้ พื้นที่นันทอุทยานสโมสรฐานทัพเรือกรุงเทพ มีกรมกิจการพลเรือนทหารเรือเป็นหน่วยรับผิดชอบมีกำหนดแจกจ่ายอาหารเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบแปด มิถุนายน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่บางนา มีกองเรือลำน้ำ กองเรือยุทธการ กรมสรรพาวุธทหารเรือ และกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ เป็นหน่วยดำเนินการ มีกำหนดแจกจ่ายอาหารเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่เลียบคลองทวีวัฒนา มีกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ และสำนักงานและวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือ เป็นหน่วยรับผิดชอบ มีกำหนดแจกจ่ายอาหารเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่พุทธมณฑล มีกรมยุทธศึกษาทหารเรือ เป็นหน่วยรับผิดชอบ มีกำหนดแจกจ่ายอาหารเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่สมุทรปราการ มีโรงเรียนนายเรือเป็นหน่วยรับผิดชอบ มีกำหนดแจกจ่ายอาหารเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ พื้นที่พระสมุทรเจดีย์มีกองเรือทุ่นระเบิดกองเรือยุทธการ ป้อมพระจุลจอมเกล้า ฐานทัพเรือกรุงเทพ และอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้ากรมอู่ทหารเรือเป็นหน่วยรับผิดชอบ มีกำหนดแจกจ่ายอาหารเฉพาะวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งจัดกำลังพลจิตอาสากองทัพเรือ โดยฐานทัพเรือกรุงเทพเป็นผู้รับผิดชอบ โดยรถครัวสนามและกำลังพลจิตอาสา เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กองทัพเรือเพื่อประชาชนร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ถวายเป็นพระราชกุศล จะปฏิบัติภารกิจในการประกอบอาหารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆจะคลี่คลาย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ชุด พี เอ พี อาร์ จำนวน หก เครื่องให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ชุด พี เอ พี อาร์ จำนวน หก เครื่องให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือโดยมีพลเรือโทวิชัยมนัสสิริวิทยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือพร้อมด้วยพลเรือตรีนิธิพงษ์อนันต์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือตลอดจนผู้บังคับบัญชาของกรมแพทย์ทหารเรือเข้าร่วมพิธีรับพระราชทานณห้องประพัฒน์ศรีสโมสรโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นล้นพ้นที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือกองทัพเรือตลอดจนประชาชนทั่วไปบุคลากรของโรงพยาบาลกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทและขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลและจักมุ่งดำเนินการภารกิจดูแลผู้ป่วยประชาชนที่ทุกข์ร้อนโดยใช้ประโยชน์สูงสุดจากชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ชุด พี เอ พี อาร์ พระราชทานซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการสนับสนุนความปลอดภัยในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์เพื่อดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อไป วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมกิจการพลเรือนทหารเรือได้จัดกำลังพลและจิตอาสาร่วมกันพัฒนาพื้นที่ถนนอิสรภาพเขตบางกอกน้อยและเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครโดยมีนาวาเอกชวิตวงศ์รัตน์รองผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารเรือเป็นผู้นำกล่าวปฏิญาณตนเราทำความดีด้วยหัวใจ และร่วมกิจกรรมทำความสะอาดและพ่นน้ำยาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคพื้นที่สาธารณประโยชน์พร้อมแจกจ่ายหน้ากากอนามัยทางการแพทย์และน้ำยาแอลกอฮอล์แบบฉีดพ่นในพื้นที่บริเวณป้ายรถโดยสารประจำทางบริเวณป้ายรถประจำทางบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาอิสรภาพป้ายรถประจำทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาป้ายรถประจำทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอิสรภาพป้ายรถประจำทางแยกโพสามต้นป้ายรถประจำทางโรงพยาบาลธนบุรีและบริเวณตลาดพรานนก เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลเรือตรีชาติชายทองสะอาดรองผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือผู้แทนผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มีแล้วแบ่งปันของโรงเรียนนายเรือโดยนำอาหารกล่องพร้อมน้ำดื่มจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ชุดมอบให้กับวัดอโศการามและประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า